จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี 2566 ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม 2566 โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัด จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ จากนั้นในทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์จะมีท่านรองผู้ว่าทั้ง 4 ท่าน และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานีได้มาสลับสับเปลี่ยนกันจัดรายการเพื่อเพิ่มสีสันและความหลากหลายของเนื้อหารายการครับ พยากรณ์อากาศประจำวันจังหวัดอุบลราชธานีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33 องศา ต่ำสุดประมาณ 26 องศาเซลเซียสครับ ข้อควรระวังขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนที่สะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ทั้งนี้พี่น้องประชาชนสามารถติดตามการพยากรณ์อากาศได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ทำการปกครองอำเภอหรือโทรแจ้งสายด่วนปภ. 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับสถานการณ์น้ำท่าณวันที่ 6 สิงหาคม 2566 ระดับน้ำณสถานีวัดน้ำ M7 สะพานเสรีประชาธิปไตยอยู่ที่ 109.44 เมตรรทก.ลดลงจากวันก่อนหน้า 19 เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง 2 เมตร 56 เซนติเมตร และมีแนวโน้มลดลง ระดับน้ำณสถานีวัดน้ำ KHO อำเภอโขงเจียม อยู่ที่ 99.76 เมตรรทก.เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้า 18 เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง 3 เมตร 77 เซนติเมตร และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับ ทั้งนี้ครับ มติที่ประชุมคณะทำงานบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูล จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 ได้มอบหมายให้กฟผ.โดยกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรดำเนินการตามแนวทางปฏิบัติด้านเทคนิคที่กฟผ.เคยถือปฏิบัติ โดยออกหนังสือแจ้งเตือน 3 วันและให้เริ่มดำเนินการลดระดับน้ำวันละ 20-30 เซนติเมตร เป็นเวลา 10 วันตั้งแต่วันที่ 2-11 สิงหาคม 2566 และเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลนะครับ ซึ่งในขณะนี้ทางกฟผ.ได้ดำเนินการเปิดประตูแล้วนะครับ ทั้ง 8 บานตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม 2566 เพื่อเป็นการลดระดับน้ำของแม่น้ำมูลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะระบายน้ำไปสู่แม่น้ำโขงได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันน้ำท่วม เกรงว่าจะมีน้ำท่วมเหมือนกับปี 2565 ที่ผ่านมานะครับ อันนี้ทางกฟผ.ก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ากรณีที่สถานีวัดน้ำ M7 นะฮะในอนาคตต่ำกว่า 108 เมตรรทก.หรืออัตราไหลของน้ำมีแนวโน้มลดลงนะครับกฟผ.จะดำเนินการขอเปิดประชุมคณะทำงานเพื่อพิจารณา ปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลนะครับ ทั้งนี้ได้มีหนังสือแจ้งให้ส่วนราชการผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ในพื้นที่รับทราบและพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องและแจ้งประชาชนในพื้นที่รับทราบแล้วครับ วันที่ 7 สิงหาคมของทุกปีตรงกับวันระพี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ผู้ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นนักนิติศาสตร์ และทรงวางระบบแบบแผนศาลยุติธรรม รวมถึงทรงจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย อันเป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่แก่ประเทศชาติ ชื่อของบรรพีมาจากพระนามเดิมของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ 14 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยประสูติจากเจ้าจอมมารดาตลับเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2417 ด้วยพระปรีชาสามารถอันเป็นอัจฉริยะประกอบกับพระวิริยะอุตสาหะของพระองค์ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศไทยเป็นอเนกประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวงการกฎหมายไทย ทรงปรับปรุงศาลยุติธรรมสู่ระบบใหม่ ทรงตรวจชำระสะสางกฎหมาย ทรงตั้งโรงเรียนกฎหมายเพื่อเปิดการสอนกฎหมายครั้งแรก ทรงรวบรวมและแต่งตำราคำอธิบายกฎหมายลักษณะต่างๆมากมาย ทรงเป็นกรรมการตรวจตัดสินความฎีกาซึ่งทำหน้าที่ศาลสูงสุดของประเทศ ทรงตั้งกองลายพิมพ์นิ้วมือขึ้น เมื่อปีพ.ศ. 2443 สำหรับตรวจลายพิมพ์นิ้วมือผู้ต้องหาในคดีอาญา อันเป็นจุดเริ่มต้นของการพิสูจน์ลายมือที่กรมตำรวจหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติในปัจจุบัน นอกจากนั้นในขณะทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการ ทรงปรับปรุงกิจการกรมทะเบียนที่ดินให้เจริญก้าวหน้าเป็นอันมาก พระองค์ทรงเป็นนักนิติศาสตร์ผู้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตอย่างยิ่งยวด ทรงถือว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์ โดยเฉพาะสำหรับนักกฎหมาย ทรงจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายและเป็นผู้สอนวิชากฎหมายด้วยพระองค์เอง เพื่อที่จะให้มีผู้รู้กฎหมายมากขึ้น ทรงจัดวางระเบียบศาลยุติธรรมสู่ระบบใหม่ ทรงรวบรวมกฎหมายและคำพิพากษาฎีกา พร้อมแต่งตำราอธิบายกฎหมายต่างๆมากมาย ค้นคว้ารวบรวมพระนิพนธ์ได้เป็น รากฐานการก่อตั้งการศึกษาด้านนิติศาสตร์ขึ้นในประเทศไทยอันเป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่แก่ประเทศชาติ จึงทรงได้รับยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย และเรียกวันที่ 7 สิงหาคม อันเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระองค์ทุกปีว่าเป็นวันระพีนั่นเองครับ เมื่อวันที่ 3-4 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ณ จังหวัดควางจิ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัย นำคณะหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรม พบประเทศไทยหรือ Meet Thailand ครั้งที่ 1 และได้หารือข้อราชการและแนวทางขับเคลื่อนความร่วมมือในอนาคตกับผู้บริหารระดับสูงของจังหวัดกวางจิและจังหวัดเถื่อเทียนเว สร้างโอกาสการพัฒนาจังหวัดการส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างกันในอนาคต เชื่อมโยงการค้าการลงทุนบนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกหรือ East West Corridor นะครับ กิจกรรม Meet Thailand ครั้งที่ 1 จัดโดยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงฮานอย ร่วมกับกรม Local Diplomacy Facilitation กระทรวงการต่างประเทศเวียดนาม และจังหวัดกวางจิ จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปี การเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยเวียดนาม เพื่อส่งเสริมความเชื่อมโยงด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยและเวียดนามในทุกระดับ โดยเฉพาะในระดับท้องถิ่นตามยุทธศาสตร์ Three Connect และการแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศในการกำหนดนโยบาย BCG ของไทย และยุทธศาสตร์การพัฒนาสีเขียวของเวียดนาม รวมทั้งหารือถึงแนวทางในการบูรณาการห่วงโซ่อุปทาน เพื่อเสริมความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจในภูมิภาคและอนุภูมิภาค โดยมีกิจกรรมการอภิปรายแบบคณะ หรือ Panel Discussion ภายใต้ 2 หัวข้อได้แก่ 1. พลังงานหมุนเวียนและเกษตรกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง หรือ Renewable Energy High-Tech Agriculture และ 2. การบูรณาการห่วงโซ่อุปทาน Supply Chain Integration นอกจากกิจกรรมและการอภิปรายดังกล่าวแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆ ประกอบด้วย 1. การหารือระหว่างจังหวัดกวางจิและสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงฮานอย รวมทั้งทีมประเทศไทยและภาคเอกชนไทยที่เกี่ยวข้อง 2. การออกบูธของภาคเอกชนไทยและการจัดกิจกรรมสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ และจับคู่เจรจาทางธุรกิจ Business Networking and Matching 3. การเยี่ยมชมเขตเศรษฐกิจพิเศษกวางจิ ในโอกาสนี้ ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์ วรภัยและคณะได้ร่วมรับฟังการเสวนาและแนวทางการดำเนินการที่จังหวัดอุบลราชธานี จะสามารถบูรณาการส่งเสริมและนำปัจจัยที่เป็นส่วนสำคัญที่สามารถบูรณาการห่วงโซ่อุปทาน เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจในภูมิภาคและอนุภูมิภาคให้เกิดขึ้นในอนาคต ภายใต้บันทึกความเข้าใจ MOU ระหว่างจังหวัดที่จะร่วมกันดำเนินการต่อไปในอนาคตอันใกล้ ผลการหารือระหว่างการเพิ่มเติมระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดกวางจิ ทั้งสองเมืองมีความยินดีและชื่นชมซึ่งกันและกันในมิตรภาพที่ทั้งสองจังหวัดมีต่อกันด้วยดีตลอดมา โดยผู้นำจังหวัดกวางจิได้กล่าวว่า จังหวัดกวางจิได้ให้ความสำคัญอย่างมากกับความสัมพันธ์ที่มีกับจังหวัดอุบลราชธานี โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ในเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก หรือ East West Corridor และกล่าวต่อว่าจังหวัดกวางจิอยู่ในช่วงของการพัฒนาเส้นทางเศรษฐกิจใหม่ เริ่มตั้งแต่จังหวัดกวางจิ แขวงจำปาสักเชื่อมต่อถึงจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้ลงนาม MOU กับแขวงสาละวันแล้ว และในอนาคตอันใกล้ก็หวังว่าจะได้ลงนามความร่วมมือกับจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้สำหรับการลงนาม MOU ในระหว่างจังหวัดกวางจิกับจังหวัดอุบลราชธานีที่จะเกิดขึ้นนั้นทางจังหวัดกวางจิก็พร้อมที่จะให้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้ตัดสินใจว่าจัดขึ้นณที่ใด ซึ่งท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์ รอรภัยได้กล่าวตอบว่าร่าง MOU ที่จะเป็นแนวทางดำเนินการความร่วมมือทั้งสองจังหวัดนั้นอยู่ระหว่างเสนอกระทรวงมหาดไทยพิจารณา ทั้งนี้หากผ่านความเห็นชอบแล้วก็จะได้ดำเนินการให้มีการลงนามทั้งสองจังหวัดต่อไป และขอขอบคุณจังหวัดกวางจีในมิตรภาพและความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในส่วนของผลการหารือเพิ่มเติมระหว่างท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัยกับคณะผู้บริหารของจังหวัดเถื่อเทียนเว มีประเด็นที่สำคัญก็คือเมืองเวได้เสนอให้มีความร่วมมือทางด้านการศึกษา ซึ่งที่ผ่านมามีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง มีการส่งนักศึกษาเข้ามาศึกษาเล่าเรียนณมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และการส่งบุคลากรด้านการศึกษาเข้ารับการอบรมสัมมนาณจังหวัดอุบลราชธานี ประเด็นต่อมา เมืองเวต้องการให้จังหวัดอุบลราชธานีส่งเสริมและสร้างโอกาสนักลงทุนไทยได้เข้ามาลงทุนในจังหวัด เถื่อเทียนเว เช่นลงทุนด้านการท่องเที่ยวลงทุนด้านโลจิสติกส์ซึ่งอยู่ระหว่างการพัฒนาท่าเรือจันเมยซึ่งมีศักยภาพในการรองรับการค้าการลงทุนและพร้อมจะอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆสำหรับนักลงทุนไทยในอนาคต ทั้งนี้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์ได้กล่าวกับผู้บริหารจังหวัดเถื่อเทียนเวว่าจังหวัดอุบลราชธานีมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในการสนับสนุนความร่วมมือทางด้านการศึกษาเพราะมีศักยภาพเป็นที่ตั้ง ของมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่คือมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และด้านยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีนั้น ก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเส้นทางโลจิสติกส์ที่เชื่อมโยงกับด่านชายแดนรวมถึงการขยายการขนส่งทางอากาศ และเชื่อมั่นว่าภาคธุรกิจและเอกชนจะให้ความสนใจ ในเส้นทางการขนส่งและการค้าขายใหม่ที่จะส่งสินค้าทางทะเล ออกผ่านช่องทางประเทศเวียดนามและข้อเสนอต่างๆของทางเวียดนามเพราะจะสามารถลดระยะทางการขนส่งได้สำหรับการร่วมงานที่ทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงฮานอยจัดขึ้นในครั้งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีได้รับทราบประเด็นต่างๆที่ต้องนำมาขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งและจังหวัดอุบลราชธานี จะได้รายงานผลการเข้าร่วมกิจกรรม Meet Thailand ครั้งที่ 1 ในที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดอุบลราชธานีหรือกรอ.จังหวัดเพื่อหารือกำหนดแนวทางความร่วมมือที่จังหวัดจะต้องดำเนินการต่อไปครับขอประชาสัมพันธ์ผลการประกวดเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีปี 2566 ภายใต้ชื่องาน 122 ปีทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษา ซึ่งจัดเมื่อวันที่ 1 ถึง 2 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาครับ โดยมีประเภทรางวัลแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ประเภทแกะสลัก ประเภทติดพิมพ์ และประเภทเทียนโบราณ ผลเป็นอย่างนี้นะครับ 1 ประเภทแกะสลักนะครับ ประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ครับ รางวัลชนะเลิศได้รับถ้วยพระราชทาน ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมเงินสด 200,000 บาท ได้แก่ วัดทุ่งศรีเมือง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 180,000 บาท ได้แก่อำเภอเดชอุดม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 150,000 บาท ได้แก่ วัดผาสุการาม และรางวัลชมเชย พร้อมเกียรติบัตรและเงินสด 50,000 บาทจำนวน 2 รางวัล ได้แก่วัดพระธาตุหนองบัวและวัดชัยมงคล ประเภทแกะสลักขนาดกลาง รางวัลชนะเลิศถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 100,000 บาท ได้แก่วัดเลียบ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 80,000 บาท ได้แก่เทศบาลตำบลเทพวงศา วัดอูบมุง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 50,000 บาท ได้แก่วัดสุทัศน์ รางวัลชมเชยเกียรติบัตรพร้อมเงินสด 30,000 บาทจำนวน 2 รางวัล ได้แก่วัดปทุมมาลัยและวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ประเภทแกะสลักขนาดเล็กนะครับ รางวัลชนะเลิศถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 60,000 บาท ได้แก่อำเภอโขงเจียม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 40,000 บาท ได้แก่อำเภอนาตาล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 20,000 บาท ได้แก่อำเภอน้ำยืน รางวัลชมเชยเกียรติบัตรพร้อมเงินสด 10,000 บาทจำนวน 2 รางวัล ได้แก่อำเภอน้ำขุ่น และอำเภอสำโรงนะครับสำหรับประเภทติดพิมพ์นะครับ ประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ รางวัลชนะเลิศ ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมเงินสด 200,000 บาท ได้แก่วัดแจ้ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 180,000 บาท ได้แก่วัดศรีประดู่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 150,000 บาท ได้แก่วัดบูรพา รางวัลชมเชยเกียรติบัตรพร้อมเงินสด 50,000 บาท ได้แก่วัดพลแพน ประเภทติดพิมพ์ขนาดกลาง รางวัลชนะเลิศถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 100,000 บาท ได้แก่ วัดมหาวนาราม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 80,000 บาท ได้แก่อำเภอตระการพืชผล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 50,000 บาท ได้แก่อำเภอเขื่องใน รางวัลชมเชยเกียรติบัตรพร้อมเงินสด 30,000 บาทจำนวน 2 รางวัลได้แก่อำเภอม่วง 30 และวัดสุปัตตนาราม ประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็ก รางวัลชนะเลิศถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 60,000 บาทได้แก่อำเภอโพไซ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 40,000 บาทได้แก่อำเภอนาจะหลวย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 20,000 บาทได้แก่วัดใต้ท่า รางวัลชมเชยเกียรติบัตรพร้อมเงินสด 10,000 บาทจำนวน 2 รางวัลได้แก่วัดสารพัดนึกและอำเภอเหล่าเสือโก้กประเภทเทียนโบราณ ประเภทเทียนโบราณขนาดใหญ่ครับรางวัลชนะเลิศถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 40,000 บาทได้แก่อำเภอสว่างวีระวงศ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 30,000 บาทได้แก่วัดภูเขาแก้วรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 20,000 บาทได้แก่วัดหลวง รางวัลชมเชยเกียรติบัตรพร้อมเงินสด 10,000 บาทจำนวน 2 รางวัลได้แก่อำเภอบุญทริกและอำเภอทุ่งศรีอุดมประเภทเทียนโบราณขนาดเล็ก รางวัลชนะเลิศถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 30,000 บาทได้แก่อำเภอกุดข้าวปุ้นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 20,000 บาท ได้แก่อำเภอสิรินธร รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 10,000 บาทได้แก่วัดเวตวันวิทยารามชุมชนบ้านเกาะบ้านหนองแสงใต้ และรางวัลชมเชยเกียรติบัตรพร้อมเงินสด 5,000 บาทจำนวน 2 รางวัลได้แก่วัดโพตาก และอำเภอตาลสุมนะครับ ในนามของจังหวัดอุบลราชธานีกระผมก็ขอแสดงความยินดีกับอำเภอและคุ้มวัดต่างๆที่ได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมประกวดเทียนพรรษาในปีนี้ครับ ทั้งนี้ในระหว่างวันที่ 6 ถึง 31 สิงหาคม 2566 ณ วัดพระธาตุหนองบัว อำเภอเมืองอุบลราชธานี พี่น้องชาวอุบลและนักท่องเที่ยวสามารถชมต้นเทียนพรรษาที่ได้รับรางวัลการประกวด 7 ต้นจาก 6 วัดและ 1 อำเภอดังนี้ครับ ประเภทแกะสลักก็จะมี ของวัดพระธาตุหนองบัว วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ วัดประทุมมาลัย ประเภทติดพิมพ์ วัดศรีประดู่ วัดสารพัดนึก วัดใต้ท่า และประเภทเทียนโบราณของอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ เป็นกิจกรรมเทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือนนะครับ ก็ขอเรียนพี่น้องชาวอุบลและนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมกันนะครับ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 31 สิงหาคมนี้ครับ ที่วัดพระธาตุหนองบัว อำเภอเมืองอุบลราชธานี ในกิจกรรมเทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ครับ วันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับ พบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ ความละเอียดอ่อน ประณีต และความชำนาญในการต่อลวดลาย วิจิตรบรรจง เทียนแกะพิมพ์นับล้านชิ้น ร้อยเรื่องราวพุทธชาดก ปรากฏสู่สายตาชาวโลกอย่างสง่างาม เทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน 6-31 สิงหาคม 2566 ที่วัดพระธาตุหนองบัวอุบลราชธานี จัดแสดงต้นเทียนประเภทต่างๆ ให้ยนต์อย่างใกล้ชิด และทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ มีตลาดแลง สินค้าชุมชน การแสดงแสงเสียง และดนตรีในสวน เทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน 122 ปี ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี